การทำสมาธิ หรือการนำสมาธิมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันทำได้อย่างไรคะ
ครับ สมาธิหมายถึงการที่จิตใจตั้งมั่นในสิ่งที่ดีงามนะครับ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ครับ เพราะงั้นในชีวิตประจำวันของเรานะครับเราก็พยายามที่จะต้องหาสื่อที่ เป็นประโยชน์สิ่งที่ดีงามนะครับเข้าทางตาทางหูของเรานะครับก็พยายาม หลีกเลี่ยงนะครับในการเสพสื่อที่จะทำให้เรา นะครับมีอารมณ์เศร้าหมองอารมณ์ไม่สบายใจนะครับนะเพราะงั้นการที่ จะมีสมาธิอยู่ใน ชีวิตประจำวันได้ก็ต้องหา สื่อดีๆเข้าสู่ใจนะครับแล้วก็เมื่อจิตใจสงบแล้วนะครับในการที่จะประกอบการงานทั้งหลายก็จะทำได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการยืน หรือการทำงานทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันก็จะสามารถจดจ่อในการในงานได้หรือ ในช่วง เข้าประชุมทั้งหลายเราก็จะอาจสามารถ ถ้าไม่ยุ่งมากเราก็อาจจะหลับตานิ่งๆนึก ทำใจให้สงบหรือนึกพุทโธพุทโธก็ได้นะครับสามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้